คุณผู้ชมผมอยู่ด้านนอกครับ ด้านนอกของงานช้างคุณผู้ชม อย่างที่บอกไปว่า อี พี สาม พาคุณผู้ชมไปดูเฟอร์นิเจอร์ไม้ เฟอร์นิเจอร์ โต๊ะเก้าอี้ ที่เกี่ยวกับชั้นวางต่างๆที่เกี่ยวกับไม้เดี๋ยวพาไปดู นี่ จะอยู่โซนข้างนอกคุณผู้ชมเห็นไหมฮะจะอยู่โซนข้างนอก นี่เฟอร์นิเจอร์ไม้ต่างๆนี่ชั้นวางพันแปด นี่เป็นเก้าอี้ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เกี่ยวกับไม้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมจะอยู่ด้านโซนข้างนอก นี่เห็นไหมฮะ เป็นโต๊ะแบบนี้โต๊ะ สองคนสี่คนนั่งได้หมดนี่เป็นตู้กระจกต่างๆอยู่โซนนี้เป็นเตียง เห็นไหมฮะนี่ชั้นวางต่างๆ อยู่โซนข้างนอกทั้งหมดเลยคุณผู้ชม มางานช้างอยู่โซนนอกมาหาซื้อได้เลยซื้อแล้วยกขึ้นรถง่ายนี่ โซนนี้มี เป็น โต๊ะวางพระหมู่บูชาหรือเป็นเตียงไม้ต่างๆอยู่ด้านนี้โซนนี้ เห็นไหมฮะนี่ฮะเป็นชุดแบบนี้เลย นี่ฮะ ซื้อไปแล้วนี่ถ้าอยากจะได้ในส่วนของ ฟูกที่นอนก็อยู่โซนนี้อยู่ด้านโซนนี้ นะอยู่ ด้าน อยู่ด้านนอกคุณผู้ชมอยู่ด้านนอกเลยนะนี่ เห็นไหมฮะ โอ้สุดยอดมากอันนี้ตุสแลนสแตน ไม้ทั้งนั้นเลยเนื้อไม้ทั้งนั้นเลย ดู โอ้ เก้าอี้แบบโยก ซื้อคุณตาคุณยายนั่งนี่ แบบนี้อยู่ด้านนอก โต๊ะกลมแบบนี้เห็นไหม นี่ เออ อันนี้เป็นโต๊ะยาวคุณผู้ชม โต๊ะยาวใช่ไหมโต๊ะยาว ไม้ทั้งดุนเลยนี่ อ้าวแล้วยกมาลงยังไงเนี่ย ตอนค้นมาเนี่ยยกลงยังไง เออ ยกลงยังไงเนี่ยยาวไปถึงนู้นเลยยาวเป็นเม็ดๆเลยคุณผู้ชมดู เออ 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 นี่ เป็นเก้าอี้อันนี้ติดจองติดอะไรข้างล่างก็จองหมดแล้วเนี่ย เออสามพันห้าสองเลิกสองพันสองพันสามไหมเออ นี่ โต๊ะชุด โอ้อยู่โซนข้างนอกคุณผู้ชมอยู่โซนข้างนอกนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนี่โต๊ะกลมนี่มีเก้าอี้ล้อมรอบ มากทางนี้ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย นะ นี่เป็นอ่าง ล้างหน้าทำมาจากไม้นี่เห็นไหมฮะทำมาจากไม้ สุดยอดมากนี่ เออ นะ ประมาณนี้ ถ้าเดินยาวไป นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้า เป็นโซนต้นไม้ทางนู้น โซนต้นไม้เห็นไหมฮะเป็นเสื้อผ้ามือสองทางนี้โซนนี้นี่ นี่ พอจะมาโซนนี้แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ต้นไม้เอ นะฮะ นี่ อืม เบญจมาศเงิน โอ้ โซนนี้โซนนี้ เป็นรูปปั้นทางนี้คุณผู้ชม นะ ต้นไม้ต่างๆ นะครับนี่ ซื้อไปปลูกได้นะครับต้นกล้วยไม้ต้นดอกไม้ต้นไม้มงคลต่างๆอยู่โซนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ ฮะ คือ ไม่ได้
โอ้ยเนียงกับข่อยอยู่ละนี่จนละนี่แหละ
อืม
ว่าอยู่เป็นไหม
อืม อืม ชวนชม บันไดเงินบันไดทองบันไดสวรรค์เออโซนนี้ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นในโซนของ ดอก ผลไม้ต่างๆให้ปลูกได้นะครับโซนนี้ นะครับมันจะเดินไกลนิดหนึ่งคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่ฝรั่งแดงจากศรีสะเกษเบอร์สาม ต้นทุเรียน นะครับนี่ ผลไม้ต่างๆนะครับอย่างโซนนี้เลยนะ เออให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ตอนนี้จะเป็นไม้แกะสลักครับทางนี้ นะ นี่เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะ เออคุณผู้ชมเห็นไหม ที่ผมไปเพิ่มแสงให้คุณผู้ชมนะอาจจะดูไปแล้วแสงมันทึบๆนิดนึง นะฮะ แล้วก็มีในส่วนของ มะขามหวานนะคุณผู้ชมแต่ปีนี้จะปิด ประตูทางเข้าทางนี้ ประตูทางเข้ามีทางนู้น ประมาณนี้ นะฮะ เอาไปว่าประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับงานช้าง ช่วงกลางวันครับ คุณผู้ชมก็มาเที่ยวมาดูเองแล้วกันเนาะ ผมไม่อยากจะไปพูดอะไรมากมายเพราะว่า เหมือนทุกปีไม่มีอะไรแตกต่างกันแหละมาก็ให้เห็นเฉยๆหรอก เออประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตามต่อ อี พี ต่อไปครับน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านกดติดตามกด ซับสไครบ์ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วฮะสวัสดีครับ